อ่ะเมื่อวานนี้พี่เพิ่งไปทำงานเงี้ยในวันนี้อาจจะเพราะเราเป็นผู้ใหญ่เราเขาอายุไม่น้อยไงเวลาเขามา brief งานเขาจะนั่ง brief พี่นั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วเขานั่งแล้วนั่ง brief พี่บนพื้นและพี่ก็จะบอกเขาทุกครั้งว่านั่งพื้นทำไมขึ้นมานั่งที่เก้าอี้ขนาดเขาขึ้นมานั่งเก้าอี้นะเขายังขึ้นมานั่งแค่ครึ่งก้นเลย
อาใช่ ช อือ ๆ ๆ ก็ก้ม ๆ ก้ม
แต่พี่ต้องตั้งใจเลยว่าขึ้นมานั่งตรงนี้สมมติกินข้าวอย่างเงี้ยพี่บอกว่านั่งกินโต๊ะเดียวกับพี่เลย
เสมอ อืม
นอกจากว่าพี่บังเอิญอยากเงียบแต่พี่ก็จะไม่บอกให้เขาไปกินที่อื่นนะพี่บอกเดี๋ยวพี่ขอไปตรงนู้นนะเพราะพี่จะนั่งเงียบๆอ่ะอ่ะอย่างนี้เป็นต้นแต่มันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นอยู่ถ้าถามพี่นะพี่ว่ามันถูกปลูกฝังมาแต่โบราณเพราะมีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งยังคงความเป็นเจ้ายศเจ้าอย่างอยู่จริงๆ
อือ เดี๋ยวไปเอง อาใช่ ใช่ หนูอะค่ะได้มีโอกาสคุยกับนักแสดง
อืม
หรือว่าคนในวงการบันเทิงหลายท่าน มันก็จะมีคนที่แบบมีความรู้สึกว่าเขา
ค่ะ
concern หรือว่าเขามองว่า เฮ้ย การที่ treat เขาเป็นคนที่ไม่ได้เท้าติดดินอะไรขนาดนั้น เขาก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไร ในอีกมุมหนึ่งมันก็ยังมีคนที่รู้สึกว่าไม่ได้ต้องโฟกัสเกี่ยวกับอะไรแบบนี้ เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการที่มีคน treat เขาแบบนั้น หรือการที่มีคนรู้สึกกับตัวเองแบบไหนก็ตาม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ว่ามันแล้วแต่ว่าเขาไปเจออะไรมา แล้วเราไม่มีใครรู้ว่าเขาเคยเจออะไรหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นการปลูกฝังเขา อย่างเช่นอย่างที่น้องอั๋นบอกว่าความเจ้ายศเจ้าอย่างบางคนมีนะคะ แต่บางคนไม่มี เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกัน และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามพี่ว่าบางทีการนอบน้อมบางอย่างก็เป็นความน่ารักบางอย่างเหมือนกันนะ
อืม
เช่นสมมติว่าเรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยโทษทีค่ะ เห็นเป็นพี่ๆหรือว่าเป็นอะไรก็ตามทีที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาดูใหญ่โตจังเลยอะและถ้าเกิดบังเอิญเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องขนาดนั้นนั่งด้วยกันได้ มันก็เป็นการการน่ารักของและก็เป็นการการสื่อสารกัน
ใช่เป็นความน่ารัก เป็นความน่ารัก
มันก็เลยมีทุกแบบจ้ะมีทุกแบบทั้งแบบประเภทที่ว่าเธอเวลาคุยกับเธอเธอต้องก้มลงขนาดนี้กับอีกประเภทหนึ่งที่แบบเฮ้ยไม่เป็นไรขึ้นมา
อืม
เพราะฉะนั้นพี่ว่าเราไม่สามารถเขย่าโลกแล้วทำให้ทุกอย่างเป็นได้เหมือนกันด้วย pattern เดียวกัน
อืม เหมือนที่
แต่บังเอิญแค่ว่า เราเองถ้าเกิดเราเป็นคนทำงานคนหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเราก็ treat ความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน ถ้าเกิดว่าพี่บางคนอาจจะรู้สึกด้อยค่าตัวเอง พี่รู้สึกว่าใช้คำนั้นแล้วกันว่าเขาอาจจะแบบคือถ้ามองว่าพี่เป็นมนุษย์เท่ากันเขาอาจจะตกใจก็ได้ว่าเปล่าๆไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นเขาแค่ต้องการความนอบน้อมบางอย่าง
ก็ได้
หรือแม้แต่บางคนพอพี่เข้าไปนั่งตรงนั้นได้ไหมพี่ว่ามันก็มองเป็นความน่ารักได้
ค่ะ
จะมองว่าเป็นปัญหาก็เป็นปัญหา จะมองว่าไม่เป็นปัญหา มันก็อาจจะไม่เป็นปัญหาก็ได้ เพียงแต่แค่ว่าเราไม่คิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเราจะทำยังไงที่เราจะต้องปลูกฝังอย่างที่น้องอั๋นบอกแหละว่ามันเป็นเป็นค่านิยมของแต่ละประเทศที่อาจจะไม่เหมือนกันในจุดนี้
อือฮึ
อย่างเช่นเอาง่ายๆค่ะ บ้านเราเรียกพี่เรียกน้องเรียกคนนั้นเป็นญาติเรียกคนนี้เป็นอาสวัสดีค่ะป๋าค่ะแม่ค่ะแม่แม่เรียกกันแม่กันตลอดใช่ไหมคะแต่ไปเมืองนอกปั๊บเรียกชื่อและถ้าเกิดเออวันนึงเราจะมาเรียกทุกคนไปเรียกชื่อในบ้านเราก็ไม่ถนัดอยู่ดีอะวันนึงน้องฉัตรเรียกมาอ้อยอ้อยว่าไงอ้อยอย่างเงี้ยมันมันก็จะรู้สึกแบบใช่ป่ะขนาดน้องเองยังรู้สึกเลย
ใช่ค่ะ ใช่ๆๆ Yeah. ไม่ได้ไม่ได้ ใช่ไหมใช่
อืม
ถูกต้อง
เพราะว่าเรา
อืมอืม